สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับเด็กๆตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
ช่วยกระแทกตอนมืด
ห้วยกระแทกแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม เราไม่เคยมาตอนกลางคืนสักทีเลยปกติจะมาตอนเช้าใช่ไหม
คนลุกเลยครับ เฮ้ยคนลุกเลยครับ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก เราแค่มาสำรวจตอนกลางคืนเฉยๆใช่
ขนลุกเลย ขนลุกเลย ขอเกาะพระคุณได้ไหมอ่ะ
จริงๆมันก็มืดมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ขอเกาะคุณ
เนี่ย
ไม่แต่
ไม่อยู่ด้วยกันไม่อยู่
มองเห็นแต่ดาว ข้างบนดาวสวย
จับเถอะ
มา
จับเถอะ
ฮะเดี๋ยวเด็กๆไปไหนเข้าหน้าเข้าเข้ากล้องหน่อยสิเออเข้ากล้องหน่อยมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่าเปิดแฟลชอะไรอะโดนอะไรอะ
ไอ้ตัวมันผ่านผมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปจะไปตรงไหนก่อน
ไปไปดูปลาไปที่ดูปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ออกไปข้างนอกตรงนั้นเพราะว่าออกไปข้างนอกตรงนั้นมันไกลไปเราอยู่ตรงแถวนี้แหละ แค่มาดูตรงนี้เฉยแค่แถวนี้เฉย
ไอ้ตัวอย่าท้า ผมบอกแล้ว
ใช่
อันนี้น่ากลัวจริง
แค่แถวนี้เฉย
ไม่บอกจริง
ประตูที่เราเคยเดิน
หัวร้อนจริง
ฮะ
สวนกลัว
เอาสัวร้อง หืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่กันหลายคน
กลับรถเถอะคุณ
อยู่กันหลายคน
กลับรถเถอะ
อยู่กันหลายคนฮะ
กลับรถเถอะ กลับรถเถอะ
กลับแล้วเหรอ
กลับเถอะ
อ่ะตกลงกลับใช่ไหมอ่ะไปเดิน
ไม่ไหว
กลับกัน อ่ะไปไปไปเข้ารถ อ่ะเข้ารถกัน เข้ารถกันเข้ารถกัน อ่ะปิดปิดปิดเลยโอเค
เราก็ดูกัน
ก็อยากมาเองอ่ะเด็กๆอยากมากันเองอ่ะ
มูยังไม่ได้พูดเลย
สัวร้องไห้นะ
สวนบอกสวนบอกว่าหนูไม่ได้อยากมานี่หนูอยากไปวัดเขาถ้ำใช่อยากไปวัดเขาถ้ำ
อ๋อเหรอ ไม่ถ้าวัดถ้ำก็ได้ก็ได้แค่หน้าประตูไง
ไงใช่ไง
ก็ได้แค่นั้นไง
ใช่
แต่ว่าถ้าที่นี่มันได้เดินเลย
เข้าไปในวัดหน่อย ไม่เราไม่เข้าไปในวัดพระเขานอนกันหมดแล้วดังๆเฮ้ยกระจกแตกเหรอ
โอ้ยหารูหาหารูเสียบกุญแจไม่เจอ
ไม่ใช่ เหมือนกระจกแตกเลยพระคุณเห็นปะ
ไม่ที่หารู ไหนไม่ใช่มันเป็นรอยอันนั้นแหละมันเป็นรอย
น้ำ
รอยน้ำที่ว่าฝนตกตรงนั้นนั่นแหละ
พามากู แต่มันเหมือนนะ
คุณน่ะอย่าหนูหนูเล่นเยอะเอ้ยจับขาขาขา เอาไป
ตกใจที่มันคุณส่งแบบนี้อันนั้นมันกระท้อนกับกู
ล็อกประตูยังเรียบร้อยยัง
ล็อกหมดแล้วล็อกหมดแล้วล็อกหมดแล้วไม่เอาพ่อไม่เอาไม่เอา
ต้องเปิดกระจกไหม
อ่ะหนูขอร้อง น้องน้อง
อ่านู่นนู่นส่องไฟละ ไฟหน้ารถละมีไฟหน้ารถละ คืออะไรกันนะ มีอะไรกัน
ดังก๊อก